รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป้าหมายหลักสำคัญประการหนึ่งของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คือการสร้างวินัยด้านการบริหารจัดการขยะ ลดใช้พลังงาน และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกถือเป็นโรงเรียนต้นแบบในการดำเนินการหลังจากที่ได้จัดให้มีห้องเรียนสีเขียวของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการลดใช้พลังงาน จัดการขยะ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไประดับหนึ่งแล้ว ตอนนี้มองมุมใหม่ Five Focus เรามาอยู่ที่โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก เราจะมาดูกันว่าที่นี่เขามีการบูรณาการหลักสูตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกันอย่างไร ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ในส่วนของโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกของเรา เราได้ตระหนักถึงการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอด เราได้ให้องค์ความรู้ได้ให้ความรู้กับเด็กๆ นักเรียนของเรา เราก็เห็นว่าในยุทธศาสตร์ที่5เนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ของการสร้างความเจริญเติบโต บนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เราอยากจะให้องค์ความรู้อันเนี้ยอยู่กับนักเรียนอย่างยั่งยืนตลอดไป ในเรื่องของการนำองค์ความรู้ในเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเรานำมาจัดทำหลักสูตรในกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะโดยแทรกและบูรณาการไปกับการจัดการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระยกตัวอย่างเช่น นาฏศิลป์ก็จะเป็นการนำกระดาษเหลือใช้มาบูรณาการมาทำเครื่องประดับคอมพิวเตอร์ คุณครูก็จะสอนให้นักเรียนได้พัฒนาซอฟต์แวร์ พัฒนาการใช้แอนิเมชันทำเป็นรูปภาพเคลื่อนไหวนำเสนอผ่านสังคมออนไลน์ ก็จะเป็นผลงานนักเรียนในเรื่องของคอมพิวเตอร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาต่างประเทศจะมีโครงงานภาษาอังกฤษ เป็นโครงงานที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์พลังงาน แต่ทำเป็นภาษาอังกฤษ
โรงเรียนของเรานะคะทุกกลุ่มสาระพูดเรื่องราวเดียวกัน ในการเป็นโรงเรียนต้นแบบด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม กลุ่มสาระแต่ละกลุ่มสาระให้ความสำคัญและร่วมมือกัน โดยให้เด็กได้สำรวจค้นหาและลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง จนเราได้มีโครงการเกิดขึ้น มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่จะจัดการในเรื่องของพลังงานและสิ่งแวดล้อม สามารถที่จะขับเคลื่อนเป็นโรงเรียนสีเขียวได้ในโอกาสต่อไปค่ะ
เราก็จะมีฐานการจัดการเรียนรู้นำขยะอินทรีย์มาทำน้ำหมักชีวภาพ แล้วก็มีการคัดแยกขยะการเลี้ยงไส้เดือนเพื่อลดปริมาณขยะนำมูลไส้เดือนมาทำปุ๋ย เรื่องของการ reuse ก็จะนำเอาโต๊ะเก้าอี้ที่มันหมดสภาพผุพัง แล้วก็นำลงมาปรับปรุงซ่อมแซมใหม่ หรือปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ เพื่อใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆ
ข้างหลังน้องๆเขาทำอะไรกันอยู่ ไปดูกันค่ะ อ้าวทำอะไรกันอยู่คะ
ทำปุ๋ยน้ำหมักจุลินทรีย์จากส่วนต่างๆของกล้วยค่ะ อันนี้เป็นแกนในกล้วยค่ะ บางส่วนนะคะเราตัดมาเอามาสับใส่กากน้ำตาลลงไปหมักทิ้งไว้ก็จะได้เป็นเร่งความเจริญเติบโตของพืชค่ะ
อ๋อ อ้าวแล้วกลุ่มนี้ทำอะไรกันคะ
เพาะเลี้ยงไส้เดือนครับ
แล้วมันมีประโยชน์อะไรคะ
มันช่วยพรวนดินแล้วก็โรงเรียนผมที่เอามาเพาะเลี้ยงนะครับ ก็มันมีเศษอาหารที่เด็กบางคนกินเหลือไว้ครับ ก็เลยเอามาเพราะว่าไส้เดือนตัวเนี้ยมันเป็นตัวกินอาหารด้วย พวกเศษอาหาร พวกเศษผลไม้ มันก็จะช่วยลดอาหารโรงเรียนของเราครับ
เรายังได้ให้บุคลากรในโรงเรียนของเราเนี่ยพัฒนาโดยการส่งคุณครูไปอบรม เป็นคุณครูแกนนำเป็นนักเรียนแกนนำในโครงการห้องเรียนสีเขียวรักพลังงาน ผลที่ออกมาตอนนี้เด็กๆก็เริ่มนำมาขยายผล คุณครูก็นำมาขยายผลให้กับบุคลากรทั้งโรงเรียน เราก็จะพัฒนาโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกของเราให้เป็นโรงเรียนสีเขียวอย่างยั่งยืน นะครับ
สิ่งที่กลับมาจากค่ายแล้วจะมาทำที่โรงเรียนก็จะเป็นการเผยแพร่ความรู้ที่ได้จากค่ายครับให้น้องๆเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆได้รู้เราจะทำเป็นฐานแล้วก็เอาแต่ละชั้นนะครับมาศึกษาเริ่มจากม.1 ม.2 อาทิตย์ละม.ครับเข้าฐานแต่ละฐานเหมือนที่ค่ายที่ไปมา
นี่คือการบูรณาการหลักสูตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ